反义词 คำตรงข้าม ภาษาจีนพื้นฐาน คำศัพท์หนึ่งพยางค์ ตอนที่ 4 ค่ะ 仰 俯 仰 俯 仰 เงยหน้า 俯 ก้มลง 弯 直 弯 直 弯 โค้งงอ 直 ตรง 穿 脱 穿 脱 穿 สวมใส่ 脱 ถอด 全 缺 全 缺 全 ครบถ้วน 缺 ขาดแคลน 放 拿 放 拿 放 วาง 拿 ถือ 得 失 得 失 得 ได้รับ 失 สูญเสีย 藏 ลู่ 藏 ลู่ 藏 ซ่อน ลู่ ปรากฏออกมาให้เห็น 热 寒 热 寒 热 ร้อน 寒 หนาว 扔 捡 扔 捡 扔 ทิ้ง 捡 เก็บ 睡 醒 睡 醒 睡 หลับ 醒 ตื่น 雌 雄 雌 雄 雌 ตัวเมีย 雄 ตัวผู้ 罚 奖 罚 奖 罚 ลงโทษ 奖 ให้รางวัล 福 祸 福 祸 福 มีโชค 祸 โชคร้าย 空 满 空 满 空 ว่างเปล่า 满 เต็ม 开 停 开 停 开 ขับ 停 จอด 喜 厌 喜 厌 喜 ชอบ 厌 เบื่อหน่าย 顺 逆 顺 逆 顺 ราบรื่น 逆 ติดขัด 嫩 老 嫩 老 嫩 อ่อน 老 แก่ 起 落 起 落 起 ขึ้น 落 ร่วง 拙 巧 拙 巧 拙 โง่ 巧 เฉียบแหลม 主 ฝู 主 ฝู 主 นายจ้าง ฝู คนรับใช้ 忠 เจียน 忠 เจียน 忠 จงรักภักดี เจียน ทรยศ 站 坐 站 坐 站 ยืน 坐 นั่ง 壮 弱 壮 弱 壮 แข็งแกร่ง 弱 อ่อนแอ 益 害 益 害 益 เป็นผลดี 害 เป็นภัย 盈 亏 盈 亏 盈 มีเหลือ 亏 ขาดทุน 信 疑 信 疑 信 เชื่อถือ 疑 สงสัย 实 虚 实 虚 实 เป็นจริง 虚 เท็จ 行 止 行 止 行 ดำเนินการ 止 สิ้นสุดลง 公 หมู่ 公 หมู่ 公 เพศผู้ หมู่ เพศเมีย สำหรับ EP นี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ แล้วเรามาต่อกัน EP หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ 再见 บ๊ายบาย。